ครับไทย
เอาไทยเอา
สวัสดีครับ
นัดสาวไว้เหรอครับ
ครับ
มีธุมีธุระไปไหนเนี่ย
เปล่าครับผมมันได้จังหวะพอดีแล้วครับ
อ๋อเป็นเป็นแผนที่วางมาจากค่ายเลยไหมเตรียมหมัดเตรียมศอกมา
ใช่ครับผมเป็นแผนก็ตอนแรกก็ยังไม่ออกครับยกหนึ่งยกสองว่าจะดูเชิงไปเรื่อยแต่มันพอดีมันได้จังหวะแบบจังหวะพอดีเลย ผมก็เลยแบบใส่เต็มที่เลยครับผม
เป็นเป็นศอกใช่ไหมครับไหนทำให้ดูอีกทีหน่อย
ครับผม ครับ
ไหนสองไหน
กดกดไม่ได้
นี่
เออ
แล้วครับครับ
สองนี่เหรอใครเป็นคนสอนสองเนี้ยใครใครเป็นคนสอน
เอ่อพ่อหวังครับ
พ่อหวัง
ครับ
สมหวังอ่ะนะ
ครับผม
โอ้โหไทยเลย
แล้วตามตามแผนที่วางมาเนี่ยอยากจะเล่นยกไหน
ก็จะจะจะเร่งยกยกสามยกสี่ครับผม
อ่า
แต่แต่นี้มันได้จังหวะพอดีมันแบบมือเขาแบบมาพอดีก็เลยแบบใส่เต็มที่เลยครับผม
อ๋อ
พี่แขกมาด้วยเนี่ยวันนี้
ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
อาชีพทองบาทหนึ่งครับ
ทองบาทหนึ่งที่ใส่อยู่ใช่ไหม
บาทหนึ่งก็หก
ใช่ครับ
โอ้หกหมื่นแล้ว
หมื่น
ครับครับโอ้
ไทยแต่งแต่งได้เลยมั้งแต่งได้เลยมั้ง
ครับ
แต่งแต่งงานได้เลยมั้ง
ครับผม
คิดว่าร่างกายของเราไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วดีขึ้นไหม
เอ่อไฟต์นี้ดีกว่าไฟเยอะเลยครับ ดีกว่าไฟที่แล้วเยอะเลยครับผม
อ๋อเออเออเออแล้วอยากยังไงอะเป้าหมายหลังจากนี้ยังไงบ้าง
ก็เป้าหมายของผมก็คือแบบอยากไปชก ONE ครับผมอยากทำให้
อืม
เอฟ ซี กลับมาเชื่อใจอีกครั้งหนึ่งครับผม